สวัสดีครับ Jenny Service นะครับช่างอ้นนะครับรับพัสดุส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลูกค้าส่งเคอรี่มาซ่อมนะครับอาการเสียเครื่องนี้จะเป็น iPhone 7 นะครับอาการโทรเข้าโทรออกไม่มีเสียงนะครับ เป็นอาการยอดนิยมของรุ่นนี้เลย ตัวนี้เป็น iPhone 7 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาการเป็นยังไง ลองโทรเข้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องลูกค้านะครับเครื่องนี้ โทรเข้านะครับเห็นไหมครับ ปุ่มลำโพงจะกดไม่ได้นะครับ ตัวแสงไฟ นะครับปุ่มลำโพงจะกดไม่ได้นะครับ เซ็นเซอร์ไม่ตัดนะครับ ลองโทรดูลองคุยดูรับสายแล้วใช่ไหม นะครับไม่มีเสียงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาซ่อมให้ดูกันนะครับ อาการนี้นะครับเป็นอาการยอดนิยมนะครับเสียกันเยอะมากนะครับ จะเสียในรุ่นของ iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus นะครับ2รุ่นนี้นะครับ ซ่อมกับเราเป็นร้านแรกนะครับรับประกันตลอดชีพเลยอาการนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องศูนย์นะครับ ซ่อมกับเรานะครับเราจะติดซีลกันน้ำให้เหมือนเดิม ลูกค้าหน้าร้านนะครับสามารถรอรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเสียอาการนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราซ่อมได้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการซ่อมกันนะครับ เดี๋ยว เป็นอาการยอดฮิตเลยนะครับของ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus นะครับ ตัวนี้เราใช้ Hot Air นะครับในการเป่ายกชิปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ตัวนี้เป็นชิปนะครับ มีขนาดเล็กมากนะครับเดี๋ยวช่างเอานิ้วก้อยไปเทียบนะครับ นิ้วก้อยไปเทียบกับ จะเล็กมากนะครับเห็นไหมครับเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับในการส่องนะครับ เนี่ยครับ ลูกค้าโทรมานะครับสักครู่นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ ที่ร้านรับซ่อมทั่วประเทศนะครับ iPhone iPad MacBook iMac นะครับ ลูกค้าโทรมาปรึกษาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวางชิปตัวใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไข layer นะครับที่ เสียหายนะครับ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับในการมองนะครับ มันมีขนาดเล็กมากนะครับ IC ลงไปแล้วนะครับ อบด้วยแสง UV นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป่าความร้อนนะครับ จะมีพัดลมอยู่ข้างใต้นะครับ นี่เรามีเครื่องมือพิเศษนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็น UV นะครับ จะเป็นไฟ UV ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ พอเราเป่าความร้อนนะครับ บอร์ดร้อนเสร็จเราก็ใช้พัดลมเป่าช่วยนะครับ เนี่ยนะครับ พัดลมนะครับ แป๊บๆก็เย็นแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มีเทปแปะบอร์ดนะครับ แปะให้คืนด้านหลังนะครับ กันฝุ่น กันละอองน้ำนะครับ งานซ่อมของเรานะครับ พยายามทำให้เหมือนเดิมที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบลงไปคืนแล้วนะครับ มาด้านบนดีกว่านะ โอเค ตอนแรกผมใช้กล้อง2ตัวนะครับ ว่าจะเอามาตัดสลับนะครับ แต่กล้องตัวนี้นะครับ ลืมดูแบตเตอรี่นะครับ แบตหมด โทษทีนะครับ จะมีแค่กล้องมุมเดียวนะครับ มันหมดระหว่างถ่ายเมื่อกี้นะครับ ติดซีลกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นซีลกันน้ำนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวฟีเมลมีไหมเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเครื่องนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับตัวนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับติดซีลกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับคราบลายนิ้วมือเราเช็ดให้หมดเลย นะครับใสๆเนียนๆเหมือนเดิมนะครับเอาใกล้เคียง ที่ดีที่สุดนะครับที่เราทำ นะครับ ทีนี้มาเปิดเครื่องเทสกันนะครับ ลูกค้าโทรมานะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ถ่ายคลิปสักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวมาเทสกันนะครับ เอาเครื่องนี้โทรเข้า เครื่องนั้นซิมนั้นไม่มีตังค์
เงินในระบบของท่านไม่เพียง
ตัวนี้นะครับเปิดลำโพงได้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ตัดแล้วนะครับจะเป็นอาการแทรกซ้อนของมันนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับเดี๋ยวโทรเข้า test ให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเครับสายได้นะครับ แล้วก็เปิดลำโพงได้แล้วนะครับ จะเห็นเสียงสะท้อนนะครับเวลาตัวเครื่องอยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ iPhone 7 7 Plus นะครับอาการยอดนิยมเลยโทรเข้าโทรออกไม่มีเสียงนะครับ โทรออกเซ็นเซอร์ไม่ตัดนะครับ ลูกค้าโทรมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ถ่ายคลิปสักครู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งมาซ่อมได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเครื่องตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะลงใน YouTube นะครับแล้วก็จะไม่ตัดต่อนะครับเราจะใส่แค่โลโก้แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ